คนนั้นรวมเลยเข้าไปดึง
ต้องไปช่วยแหละต้องไปช่วยแหละ
คนคน
อยู่ในสุรา
อยู่ตรงนี้รู้เรื่องเราแชร์ตรงนี้เลยค่ะเขาเริ่มใช้กระสุนยางกับประชาชนแล้ว เราคือประชาชนเราคือเจ้าของประเทศนี้ทำไมทำกับเราแบบนี้
พวกหนูไม่มีอะไรเลยมีกันแค่ร่มใส่ชุดนักเรียนเลิกเรียนเราไปแต่เขามีทั้งปืน มีอาวุธเต็มมือและเขากล้าทำกับคนอย่างพวกเราเราที่เป็นแค่ประชาชน อยู่กับทุกคน
เราผิดมากนะคะที่จะออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยความเสรีของเราสิทธิของเรา ทำไมถึงทำกับเราเช่นนี้ เราคือประชาชน เราคือเจ้าของประเทศ ภาษีทุกบาททุกสตางค์เราไม่ได้จ่ายเพื่อให้เขาไปซื้ออาวุธมาทำลายพวกเรา พวกหนูไปมือเปล่าพวกหนูไม่มีอะไร พวกหนูแค่ต้องการเสรีภาพของพวกหนูทำไมต้องทำลายกันด้วย
คุยกับท่านพักพงศ์เรียบร้อยแล้วข้างหลัง
ขอเข้าไปตรงไหนนะคะพี่
อันนี้คือผมจะขอคุยกับท่านพักพงศ์
คุยเรื่องอะไรคะ
เพื่ออะไรคะให้ยุติ
ยุติการสลายชุมนุมครับแล้วก็เข้าใจว่ายังมีคนติดอยู่หลายที่ที่ยังออกมาไม่ได้เขาก็อยากจะออกมา แต่ว่าเขาออกมาไม่ได้ไม่ว่าจะอยู่ในสนามกีฬาอะไรก็แล้วแต่ก็เลยอยากจะขอไปเดี๋ยวค่อยคุยกับสื่อก็ได้ขอไปพูดคุยกับท่านก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมออกมา จะให้ทำไงครับมีใครคุยใครคุมอยู่ครับ งั้นเดี๋ยวผมโทรหา ท่านพักพงศ์อยู่ในป้อมป่ะครับ ใช่ป่ะ ครับท่านครับผมอยู่ข้างหน้ากับตรงแนวกั้นอยู่ตรงที่อยู่หน้าหอศิลป์กับหน้าสยามดิสคัฟเวอรี่ครับผมเข้าไปได้ยังไงครับ
หน้าบางคน
ครับพี่พิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับตอนนี้อยู่ หันหลังก็เป็นมาบุญครองที่มันมีแนวตำรวจของท่านกั้นอยู่ให้ผมเข้าไปคุยกับท่านพระพงศ์ได้ไหมครับเข้าไปกับสสไม่กี่คนนะครับ เส้นที่เป็นใช่ครับที่เป็นเส้นมาจากอังรีดูนังครับ ยืนอยู่ตรงหน้าลูกน้องท่านที่เป็นตำรวจนะครับที่เป็นแนวกั้นอยู่ครับผมรอท่านอยู่เดี๋ยวผมเข้าไปกับสสแค่ 2-3 คนครับ แป๊บเดียวครับครับ ครับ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 ขอบคุณมากครับ
วันนี้จะมาคุยกับท่านภัคพงษ์เรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ตั้งใจจะบอกว่าให้ท่านยุติการสลายชุมนุมแล้วก็เอาพยาบาลเข้าพื้นที่ถ้ามีใครอยากจะกลับบ้านก็อยากจะให้ท่านช่วยอำนวยความสะดวกเพราะว่า BTS มันติดอยู่ปกติแล้วถ้าเกิดมันมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำชตาเนี่ยตามหลักสากลแล้วมันต้องมีพยาบาลเกือบ
ค่ะ
2-3 เท่าของจำนวนรถที่เข้ามาใช้แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยมันไม่มี
แต่ดูเหมือนว่ากลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่นี่เดินทางกลับแล้ว
แล้วก็ยังมี กลับแล้วแต่ว่าได้รับรายงานมาจริงเท็จแค่ไหนไม่รู้ผมอยากจะขอเข้าไปคุยว่ามีกลุ่มคนเล็กๆที่ยังติดอยู่แต่ออกมาไม่ได้ ยังไงเดี๋ยวขอ ให้ทางไหน เดี๋ยวจะไม่เอาคนที่ติดออกมาแป๊บเดียวครับเดี๋ยวขอสสเข้าหน่อยครับ ปิดขออนุญาตนะครับ